นะครับวันนี้ภาควิชาแล้วก็คณะก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรรับเชิญนะครับก็ขอเรียกพี่เม่นกันละกันนะครับพี่เม่นนี่เป็นศิษย์เก่าวิศวะจุฬานะครับรุ่นเจ็ดเก้า
ครับผมครับยินดีครับผม ครับ ครับอืม
เจ็ดเก้านั่งไล่กันนะเท่าไหร่นะครับ
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนี่มันรุ่นเท่าไหร่นะครับรุ่นปัจจุบัน
เท่าไหร่เราเท่าไหร่เก้าสิบเท่าไหร่
ร้อยแล้วป่ะ เก้าเจ็ดนะอ๋อเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้านะครับใกล้ๆกันห่างกันแค่สลับแค่แค่
โอเคโอเค ใกล้ใกล้ยังไงครับ
operation เดียวนะครับ
<laughs> โอเคโอเคเอาเวอร์ชันเดียว
ก็ไม่ห่างกันมากนะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวพี่เม่นคงได้ได้ต้องขออนุญาตเดี๋ยวตอนเริ่มพี่เม่นคงแนะนำตัวละเอียดขึ้นนะครับแต่ว่าผมขอเหมือนกับหนังกลางแปลงโฆษณาสรรพคุณนิดนึงนะครับพี่เม่นก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่โชคโชนมากๆในวงการเว็บนะครับผ่านมาหมดแล้ว
ครับ ครับ <laughs> ได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ รับงานฟรีแลนซ์จ้างทำนะครับทำกิจการของตัวเองราชการเอกชนนะครับต่างๆก็จากหัวข้อคงเดาได้นะครับประสบการณ์โชคโชนนี้อันนี้ผมอ่านมาจากตัวข้อมูลที่พี่เม่นให้มาก็คือ ก็เจ๊งไปเยอะแล้วนะครับความเท่มันอยู่ตรงนี้แหละนะเราเราฟังจากคนที่ไม่เจ๊งเนี่ยไม่สนุกหรอกนะครับ
แน่นอนครับแน่นอน <laughs> มาเล่ามาเล่าความเฟล <laughs>
คือผมเชื่อว่าหลายคนมาฟังเนี่ยเพราะคำนี้เลยนะพี่เจ๊งมาแล้วเนี่ยสามหน
อ๋อ ที่เจ็บมาเยอะ
นะครับเจ๊งมาเยอะนะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ รบกวนช่วยขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรเราวันนี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สไตล์ในวันนี้ก็คงจะเป็นเป็นเป็นเอ่อ flexible นะใครมีคำถามอะไรหรือไงวิทยากรคงจะเดินได้ทั่ว
ครับ คุยกันได้เลยชวนคุยนะครับ
นะครับ เชิญครับแม่
ครับผมครับก็อันนี้ส่วนใหญ่เป็นสไลด์แนะนำตัวนะครับที่เหลือก็คงถ้าจำเป็นก็เดี๋ยวอาจจะเปิดพวกข้อมูลเก่าๆให้ดูนะครับ ก็ชื่อเม่นนะครับวิศวะรุ่นเจ็ดสิบเก้าเนาะรวมๆแล้วเนี่ยที่มาพูดเรื่องเว็บก็ทำเว็บมาสิบสองปีได้แล้วนะครับเว็บยุคแรกๆตอนที่คนรู้จักเยอะหน่อยจะเป็นชื่อช่วยชาติตอนนู้นเลยนะครับเป็นเว็บราชการที่พยายามจะไป สู้รบปรบมือกับราชการเยอะเพื่อจะบอกว่าทำไงให้ข้อมูลมันออกมา utilize ง่ายๆหน่อยนะครับตอนนั้นก็ยังดีเป็นยุคที่โอบามาเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เขากำลังทำ data dot gov ขึ้นมามันก็เลยทำให้คนเห็นภาพว่าอ๋อเฮ้ยทางที่ทางที่รัฐยุคใหม่ควรจะทำเว็บมันควรจะเป็นยังไงนะครับอันนั้นก็นานมากแล้วเป็นน่าจะสักสิบ สิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นเว็บไทยใหญ่ๆหลายๆเว็บนะครับถ้าเว็บข่าวที่เพิ่งออกออกไปเยอะๆเพราะหลังๆ solution ที่ผมใช้เองเนี่ยมันจะใช้กับเว็บข่าวได้ได้ได้ดีพอสมควรนะครับก็เว็บมติชนสปริงนิวเดลินิวอะไรเงี้ยนะครับที่ที่ทำทำไปนะครับหรือว่าถ้าเป็นเว็บอีคอมเมิร์ซก็มีหลายตัวนะครับเว็บที่ไปรื้อระบบเยอะๆหน่อยก็มีเมเจอร์ที่เราจะต้องไปทำระบบจองตั๋วในยุคในยุคที่มันยังไม่มีใครจองตั๋วผ่านเว็บนะครับก็พอทำเว็บเสร็จมันก็เลยจะมีการจองตั๋วผ่านเว็บเยอะขึ้นตอนนี้ก็แทบจะเป็นมาตรฐานแล้วนะครับคนก็ไปต่อคิวน้อยลงแล้วนะครับหรือเว็บของจุฬาด้วยพอดีว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับอาจารย์เกริกนะครับก็เลย <laughs> อาจารย์เกริกก็เลยดึงมาช่วยนิดหน่อยก็ก็แต่ว่าอาจารย์เกริกเป็นคน implement แหละพี่ก็เป็นคนดีไซน์มากกว่า นะครับ <coughs> ก็ ทีนี้ นอกจากทำในแง่ธุรกิจนะครับ ก็ไปเป็นครูอาสาด้วยนะครับ ก็คือพี่เองก็ <coughs> เหมือน จุดเริ่มต้นจะไม่ค่อยได้แล้วคือไปรับงานประมาณ เน็กเทค นี่แหละ แต่ว่าไอ้ตัวงานน่ะไม่ได้ทำ <laughs> สุดท้ายกลายว่าเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อ เน็กเทค เขาก็จะมีไปสอนไปสอนที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เขาชื่อโครงการ ไอ ที Valley นะครับ ก็เลยโอเค งั้นเราก็ไปช่วงแรกช่วยร่างหลักสูตรให้เขา แล้วก็ไปสอนเขาอยู่ประมาณสักแปดปีแล้วมั้งนะครับ <coughs> แต่ว่าหลังๆก็หลังๆก็เหมือนกับ สอนน้อยลงก็คืออาจจะเป็นเข้าค่ายแล้วก็ไปพูดหรือว่าไปไปไปดูผลงานเด็กมากกว่านะครับ ทีนี้พอไปที่แม่ฮ่องสอนไปที่ปายบ่อยๆนะครับ ก็เลยหลังๆก็เลยย้ายไปอยู่ที่ปายเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ปายมาสักหก หกเจ็ดปีแล้วนะครับ ก็เลยทำออฟฟิศขึ้นมานะครับ ออฟฟิศยุคหลังๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า co-working space เนาะของพี่ก็เลยเป็น co-living space นะครับ เมืองนอกมันจะมีคำว่า co-living space คือเป็นที่ที่เราไปอยู่ด้วยกันนะครับ เป็น sprint งาน เดี๋ยวใครไม่รู้จักคำว่า sprint มั้งไม่มีเนาะ <laughs> ไป sprint งานด้วยกันนะครับ หรือว่าเป็นอ่าเนี่ยไปนอนสักอาทิตย์หนึ่งทำงานด้วย แล้วก็ outing ด้วยแล้วแต่นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่คิดอยากจะทำเขาเรียกว่า flip classroom ก็คือพี่เองเนี่ยก็สอนเด็กมาเยอะเหมือนกันนะครับ สอนเด็กในแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาก็เคยให้พี่สอนอยู่ที่อำเภอหนึ่งแล้วเขาก็ยิง broadcast ก็คือยิงสัญญาณไปที่อำเภอต่างๆนะครับ ปัญหาก็โหดมากเลยเพราะว่าพอเราสอนเนี่ยเราอยู่ห้องเนี่ยเรายังได้สบตากันพี่ยังรู้ว่าใครใครทันหรือใครไม่ทันนะครับ พอเราสอนผ่านเน็ตปุ๊บมันไม่รู้เลยว่าตกลงใครไปถึงไหนแล้ว แล้วก็สัญญาณ อำเภอหนึ่งก็ล่มไปอ่ะพอมันกลับมาปุ๊บอ่ะเราก็ต้องมาทวนอีกรอบนะครับ ก็เสร็จจากคืนนั้นพี่ก็เลยไปอัดวิดีโอลง YouTube แล้วก็อ่ะน้องใครไม่ทันไปดู YouTube เอาแล้วกัน กลายเป็นว่าเฮ้ยมัน work เหมือนกันนะครับ แต่ว่า แต่ว่าการที่เราเจอออนไลน์อย่างเดียวอ่ะมันมันไม่ค่อยพออ่าของฝรั่งเนี่ยเขามีแนวทางในการสอนมานานมากแล้วเป็นหลายหลายปีแล้วน่าจะเป็นเกือบเกือบสิบปีแล้วเขาเรียกว่า Flip Classroom ก็คือเป็นห้องเรียนยุคใหม่ที่เราเจอหน้ากันด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้บ่อย แล้วก็ไปเจอกันออนไลน์นะครับเพราะว่าเครื่องมือมันพร้อมมันก็เลยกลายเป็นว่า Classroom ยุคใหม่มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น พี่เองก็คิดอยากจะทำอย่างนั้น ตอนนี้ก็เลยมีโปรเจกต์ที่กำลังทำทำแนวนั้นอยู่ ก็เผื่อว่าเฮ้ยแบบเรียนด้วยแล้วไปเป็นโปรเจกต์ที่ปลายด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเป็นแนวคิดที่อยากจะทำเนาะ ทีนี้อันนี้คือชีวิตปัจจุบัน ทีนี้ก็เลยจะบอกว่า role ที่ผ่านมามันก็เป็นหลาย role นะครับ ถ้าน้องสนใจแบบอยากถามชีวิต role แบบไหนก็ก็ถามกันได้นะครับ ก็ช่วงที่พี่จบมาก็เหมือนน้องๆทั่วไปนั่นแหละก็น่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็คืออยู่ในองค์กรจริงๆพี่ฝึกงานที่ ดี แท็ ในสมัยที่มันยังไม่เรียกว่า ดี แท็ นะครับ แล้วก็ไปทำงานในบริษัทที่เป็นอะไรอ่ะเป็นบริษัทอื่นที่เขาต้องการใช้ ไอ ที นะครับ ก็มีอยู่หลายที่เหมือนกัน ก็ทำอยู่สักสองที่ได้มั้งนะครับ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งพี่ไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วก็เขาเรียกว่า Media Production นะครับ คือพี่จบวิศวะคอมนะ แต่ว่าชอบในแง่ออกแบบซะเยอะ เราก็เลยโอเคงั้นไปต่อไปต่อ Media Production แล้วกัน ก็เรียนก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะครับ ก็พอดีว่ามีจังหวะที่แบบว่าเพื่อนเขามองว่า เอ้ย คอมพิวเตอร์มันเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยนะงั้นกลับมาเมืองไทยแล้วก็ทำบริษัทที่ดีลกับเอเจนซี่แล้วกันแล้วเราก็ใช้คอมยุคนั้นคืองานโรงพิมพ์มันยังไม่มีคอมนะครับมันเป็นช่วงเป็นช่วงที่เพิ่งคอมมันเพิ่งเข้ามานะครับพอคอมเพิ่งเข้ามาเราก็เลยสนุกมากเลยเพราะว่าอะไรที่เป็นคอมเนี่ยมันทำได้เยอะนะครับมันก็อย่างสิ่งพิมพ์ในยุคแรกๆไม่มีคอมเอ้ยพอใช้คอมปุ๊บมันเร็วมันง่ายนะครับเข้าไปแล้วมูลค่ามันก็เลยต้องเยอะอยู่แล้วนะครับพอทำเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ก็ทำเว็บด้วยนะครับเว็บในยุคแรกๆตอนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เพราะว่าคนยังใช้ไม่เยอะนะครับหรือว่าทำพวกวิดีโอตัดต่อพอทำวิดีโอตัดต่อสักพักก็ต้องไปทำ เอ็ม วี นะครับทำ เอ็ม วี อ่ามิวสิกวิดีโอเนาะแล้วก็ทำงาน Presentation อะไรเงี้ยมันก็จะมาเป็นแพ็กเกจพอทำไปเรื่อยก็จัดอีเวนต์ด้วยอะไรเงี้ยครับคืองานอะไรที่เกี่ยวกับคอมตอนนั้นก็เอาหมดนะครับก็รวมไปถึงว่างานทำดนตรีด้วยคอมด้วยก็เป็นยุคแรกๆที่คอมเพิ่งเข้ามาทำไปทำมาก็เลยไปเปิด <laughs> ค่ายเพลงครับแล้วก็ก็ก็เลยทำสองอัลบั้มอัลบั้มหนึ่งก็ออกเองกับเพื่อนนะครับเพราะทำเพลงกันตั้งแต่ที่จุฬาแล้วเพื่อนอีกคนก็เป็นวิศวะจุฬาเหมือนกันนะครับและอีกอัลบั้มหนึ่งก็เป็นของรุ่นน้อง <coughs> นะครับก็เจ๊งทั้งคู่นะครับก็เลยก็เลยโอเคก็ปิดตัวไปแล้วก็เอางานที่รับงานคอมพิวเตอร์นี่แหละมานั่งชดเชยพวกรายจ่ายที่มาจากการที่เราลองผิดลองถูกไปนะครับ ในแง่ครูอาสาก็ก็ทำขนานมาด้วยนะครับเพราะว่าก็คือเราก็ทำธุรกิจด้วยแต่ว่าพี่เองก็ ก็เหมือนกับว่าหลายๆอย่างก็คือเราก็อยากสอนด้วยแล้วพอเราไปเจอเด็กที่แม่ฮ่องสอนเขารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เพิ่งเริ่มมีโอกาสอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่งจะหัดเขียนโปรแกรมหัดใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเหมือนสมัยก่อนสมัยเราเด็กๆมากๆเลยมันก็จะมีว่าเฮ้ยไปบริจาคคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมทีนี้พอมีคอมแล้วยังไงมันไม่มีคนไปทำต่ออ่ะอันนี้เทคเขาเลยบอกเอาไปสอนไหมไปเขียนหลักสูตรแล้วไปสอนครูก่อนนะครับเขาก็บอกให้เราไปสอนครูพอไปสอนครูปุ๊บกลายเป็นว่าครูที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็อยู่ประมาณปีสองปีเขาก็ย้ายออกเพราะสุดท้ายแล้วด้วยอาชีพราชการเนี่ยการไปอยู่ในที่ที่มันแบบค่อนข้างกันดารมันก็อยู่ยาวๆไม่ค่อยได้นะครับเราก็เลยโอเคงั้นสอนครูก็ครูก็เปลี่ยนงั้นเราก็สอนเด็กด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าสอนทั้งครูทั้งเด็กบางทีก็เข้าค่ายรวมกันก็สอนครูกับเด็กไปพร้อมกันก็มีนะครับก็กดดันครูไปด้วยว่าเฮ้ยเด็กรุ่นนี้เขาทำทันแล้วนะครูยังทำไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับก็สนุกดีนะครับก็จะเป็นครูอาสาก็เป็นมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็แบบไปไปเหมือนไปประชุมหรือว่าไปไปอะไรอาจจะไปพูดหรือว่าอาจจะไปดูผลงานเด็กเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้พอพี่ทำมาเยอะๆเนี่ยบริษัทที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ พอพี่ตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยวางแผนแล้วอีกอีกสองสามปีตอนตอนนั้นคิดอยู่ประมาณสักหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วเพราะทำแล้วมันรู้สึกวุ่นวายด้วยแล้วก็เราเองก็ไปเจอชีวิตต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นหาทางเปลี่ยนบริษัทให้เป็น virtual office ก่อนได้ไหมนะครับก็คือทุกคนทำงานที่บ้านให้ได้นะครับตอนนั้นในยุคในยุคไทเกอร์เนี่ยตอนที่มันบูมมากๆเลยก็คือเป็นบริษัทนะครับตอนที่ทำเขาเจ้าของกิจการเนี่ยบูมมากๆเลยก็มีพนักงานสักยี่สิบกว่าคนนะครับซึ่งมันทำหลายกิจการเกินไปไงพอพอกิจการที่เป็น music พวกมันเอ่อพวกพวก อะไรค่ายเพลงมันเจ๊งไปใช่ไหมเราก็เลยลดขนาด พอลดขนาดมาปุ๊บเนี่ย ก็เลยแบบได้ค่อยๆได้จังหวะว่าเฮ้ยถ้างั้นทำเป็น virtual office ก็ดีนะ ก็คือทุกคนทำงานที่บ้านแล้วก็มาเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ ก็คือเพื่อเพื่อจะได้แบบเด็กก็ happy เราก็ happy เพราะว่าพี่เองวางแผนว่าอยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วนะครับ ทำไปทำมาสักปี สอง ปีได้มั้ง มันก็มันก็เจอ limit ของ virtual office นะ คือ virtual office เนี่ยมันมี limit ตรงที่ว่า พอ พอคนมันอยากจะโต อยากจะได้เงินเดือนเยอะขึ้น อยากจะก้าวกระโดดขึ้นไปเนี่ย แล้วยังไง แล้วแล้วแล้วเขาจะโตทันกับบริษัทมันโตหรือเปล่า คือถ้าเป็นบริษัทที่เราเจอหน้ากันบ่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะแบบโปรโมทง่ายขึ้น หรือว่าอาจจะอ่าอะไรอะแตกลายออกไปอะไรบางอย่างมันง่ายขึ้น พอเป็น virtual office ทุกคนทำงานที่บ้าน มันมี job description ชัดเจน มันมีเวลาชัดเจนใช่ไหมแต่เขาก็อยากโตเขาก็อาจจะต้องมาลำบากใจก็มาคุยจะขอรับงานนอกได้ไหม หรือว่าจะขอทำกิจการตัวเองได้ไหมอะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็เลยแบบอ่ะถ้างั้น สุดทางของ virtual office เนี่ยพี่ก็มองว่าสุดทางแล้วมันก็คือทุกคนเป็นฟรีแลนซ์ของกันและกันดีกว่าง่ายดี พี่ก็เป็นฟรีแลนซ์ให้บริษัทตัวเอง บริษัทน้องก็เป็นฟรีแลนซ์ให้บริษัท คือทุกคนวัดกันที่ผลงาน pure ๆเลย ไม่ต้องมาวัดแบบว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคนที่เป็นบริษัทพนักงานบริษัทเนี่ยสักพักจะเริ่มมีข้ออ้างว่าเฮ้ยผมทำงานที่บ้านก็ได้ผลงานดีนี่ทำไมจะต้องเข้าออฟฟิศอ่าใช่ไหม อ่ะถ้าได้ผลงานดีจริงๆ งั้นคุณก็คิดเงินตามผลงานสิ ถ้าคุณได้รับเงินตามผลงานเนี่ยนี่คือที่สุดทางแล้ว มันก็เลยกลายว่าทุกคนกลายเป็นฟรีแลนซ์ของกันและกันหมดเลย พี่รู้สึกเฮ้ยโมเดลนี้แม่ง work ดี พี่ก็เลยกลายเป็นฟรีแลนซ์ไปด้วย <laughs> แล้วก็ไปอยู่ที่ที่ปาย บริษัทก็จ้างพี่ในฐานะฟรีแลนซ์ แล้วว่าพี่ก็ไปจ้างน้องในฐานะฟรีแลนซ์ ก็คือทุกคนก็โอนเงินกันเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หมดเลยนะครับ ก็รู้สึกสนุกดีเหมือนกัน แต่มันก็มี limit บางอย่างฟรีแลนซ์มันก็จะมี limit ของการเติบโตนะ สุดท้ายเราก็เป็นฟรีแลนซ์มันก็อาจจะแบบได้เงิน พี่มองนะฟรีแลนซ์ในไทยอ่ะได้สักเดือนละแสนสองแสนก็สูงสูงสุดๆแล้วอะเออสูงกว่านี้คงยากแล้วนะครับแล้วบริษัทจะโตไปกว่านั้น มันก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะฟรีแลนซ์มันคือเอาเวลาไปแลกเงินมา ถ้าเกิดน้องอ่านพวกหนังสือ how to ในยุคหลังๆเนาะก็เลยมองว่าเออโอเคงั้นเรามีช่องทางไหนได้อีกไหมนะครับ จนล่าสุดเนี่ย รุ่นพี่ที่เขาเห็นพี่ไปสอนเด็กสอนอะไรเยอะเขาก็เห็นเอ้ยพี่ก็ทำนู่นทำนี่งั้นก็งั้นก็ไม่ต้องรับงานลูกค้าแล้วละกันออกมาทำเป็นโปรเจกต์ก็เลยเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพเนาะแล้วก็ทำให้คนอื่นอ่ะเขามาเรียนกับพี่แล้วก็มาขาย product บางอย่างผ่านพี่ได้นะครับ ซึ่งไอ้ product แบบนี้ในยุคนี้เขาเรียกว่าธีมใครใครเคยได้ยินคำว่าธีมมั่ง WordPress ธีม น่าน่าจะเคยได้ยินกันหมด ไม่ค่อยได้ยินเออก็คือเป็นเป็นขายไฟล์งานในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันก็มีแนวโน้มโตเยอะก็เลยมองว่าเอองั้นเราก็มาทำเป็นสตาร์ทอัพเล็กๆ อันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เลยไปไป pitch ของกองทุนวิศวะจุฬานี่แหละนะครับ ก็เลยพอ pitch ได้ก็เลยอ่ะงั้นก็ลุยโปรเจกต์เลยแล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การเป็นสตาร์ทอัพพี่เองก็เป็นมาสัก สองสาม ช่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงแรก ๆ ที่พี่ทำเลยเนี่ย มันจะเป็นช่วงก่อน ดอทคอม บูมเลยก่อนปี สองพัน เลยนะครับ ช่วงนั้น eBay เนี่ยกำลังแบบดังที่สุดในโลก รู้สึกว่าเฮ้ย eBay เป็นโมเดลใหม่มากนะครับ เว็บไทยก็มีเว็บชื่อประมูล ดอท คอม นะครับ ตอนนั้นพี่ก็ทำ thaibid ดอท คอม นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เจ๊ง แล้วก็ได้บทเรียนว่าเฮ้ย คนไทยไม่เข้าใจการประมูล คนไทยไม่อยากทำอะไรซับซ้อนขนาดประมูล เป็นเว็บแบบ second hand ดีกว่า ขายของมือสองดีกว่านะครับ ก็เลยก็เลยกลายว่าเออตัวนั้นก็เจ๊งไปนะครับ สไลด์ที่พี่เตรียมมาไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็คือเล่าสู่กันฟังว่าพี่ role ประมาณนี้นะครับ เคยทำงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็คงมาตอบตอบปัญหาที่ตอนแรก list มาให้อาจารย์นะครับว่าเอ้ยอยากจะให้พูดประเด็นไหน เพราะจริงๆพี่ก็ก็เคว้งเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าน้องสนใจประเด็นไหนอะไรประเด็นไหน อาจารย์ก็เลยช่วยยก ตัวอย่างมาให้นะครับ ว่าเฮ้ยประเด็นพวกนี้น่าสนใจอยู่นะครับ ก่อนเริ่มประเด็นพวกนี้มีใครอยากถามเมื่อกี้ก่อนเพิ่มเติมไหมว่าเอ้ยเท่าที่ฟังมามีตรงไหนไม่เคลียร์หรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยอยากให้อธิบายตรงไหนเพิ่มเติม ของช่วงชีวิตต่างๆเอาชื่อซีธีมครับก็คือเป็นเว็บขายธีม ถ้าเกิดอธิบายในแวดวงที่รู้จักธีมอยู่แล้วก็เรียกว่า ThemeForest เมืองไทยอะไรเงี้ยนะครับอืมก็กะว่าเป็นเว็บขายธีมของคนไทยก่อน แล้วก็อีกสักปีหน้า ก็ค่อยไปขายธีมกับฝรั่งนะครับ คือวิถีของสตาร์ทอัพเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมันจะต้องระดมทุนทุกๆ สิบแปด เดือนนะครับ การที่มันระดมทุนทุกๆ สิบแปด เดือนเนี่ยเพื่อจะเร่งให้ product มันโตได้เร็วด้วย แล้วก็เร่งให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะต้อง deliver output อะไรออกมา ซึ่ง สิบแปด เดือนมันไม่ได้ยาวเท่าไหร่เลยนะครับ จริงๆแล้วเขาก็บอกว่ามีเวลาทำงานจริงๆอยู่ปีเดียวอะ และอีก หก เดือนหลังจากปีเดียวเนี่ยคือเวลาที่คุณจะต้องหานักลงทุน แล้วก็พยายาม ดูให้ได้ว่าบริษัทจะโตไปทางไหน แล้วก็จะจะเปลี่ยนยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยมองว่าอีก สิบแปด เดือนก็คือจะไปขายเมืองนอกนะครับในช่วง สิบแปด เดือนนี้ก็คือทำตลาดไทยให้มันเกิดก่อน ซึ่งตลาดไทยที่ผมทำเองมาเยอะก็คือก็คือทำสอนนั่นแหละ มันก็เลยมันตอนนี้มันเลยเหมือนว่าเอ้ยทำธุรกิจสอนทำเว็บหรอ สอนทำธีมหรออะไรเงี้ย ก็ส่วนหนึ่งแต่เราก็พยายามจะ push ว่าใครก็ตามที่มาเรียนเนี่ยมาเอาโปรเจกต์มาส่งเถอะ แล้วโปรเจกต์นี้มันจะกลายเป็นธีมที่เอามาขายด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ใครอยากจะไปทำเองก็ไปทำคือมองว่าถ้ามัน ครับ
โดยโดย ไอ โอ ไอ ซี
ใช่ครับไอแต่ว่าคำว่า
นะครับวัน
ไอ โอ ไอ ซี นี่ อันนี้ใครไม่รู้จัก ไอ โอ ไอ ซี บ้าง เด็กวิศวะ
น่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักกัน
ไม่ค่อยรู้จักเลยเหรอ
วันนี้มีอีเวนต์นะ <laughs> ไม่โฆษณาได้
วันนี้มีอีเวนต์ตอนเย็น ไอ โอ ไอ ซี เป็นเป็นแต่เพิ่งเกิดไม่นานใช่ป่ะครับ ไม่นานแล้วไม่ถึงไม่กี่เดือนเองเนาะก็คือก็จริงๆก็เป็นรุ่นพี่วิศวะจุฬาเก่าๆของเรานี่แหละเขาก็มองว่าเฮ้ยสุดท้ายบริษัทมันจะเรียกอะไรเขามองภาพใหญ่ก่อนว่าประเทศมันเคลื่อนไปด้วยอะไรนะครับในยุคเก่าประเทศมันเคลื่อนไปด้วย เอส เอ็ม อี นะคือ Enterprise จริงๆมันไม่ได้มันเป็นมูลค่าที่เยอะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดความเคลื่อนไหวที่เร็วนะครับประเทศเมื่อก่อนมันเคลื่อนด้วย เอส เอ็ม อี นะครับทีนี้ยุคนี้ประเทศมันเคลื่อนด้วยสตาร์ทอัพนะครับประเทศทั่วๆโลกทั้งโลกเนี่ยมันเคลื่อนด้วยสตาร์ทอัพแต่ว่าเมืองไทยมันยังไม่เกิด หรือมันเกิดก็ยังน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยมองว่าอ้าวแล้วรุ่นน้องวิศวะจุฬาไหนๆก็รู้จักกันแล้วเนี่ยมีใครที่มันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างวะอ่ารุ่นพี่เขาก็คนหนึงก็ลงมาสิบล้านก่อนอีกคนหนึงก็ลงมา ล้านสองล้านสามล้านก็เป็นกองทุนกลางๆนะครับทีนี้กองทุนกลางๆเนี่ยคนที่เข้ามา pitch อย่างพี่เองก็ไป pitch เมื่อสักสองเดือนที่แล้วเดือนเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับไอ้ตอนไป pitch ก็คือบอกว่าเราอยากจะทำอย่างนี้เราต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็เขาก็โอเค อย่างพี่พี่ลาเม่ที่เป็นเหมือนประธานชมรมเนาะเขาก็บอกอ่าโปรเจกต์นี้พี่ลงให้แม่นล้านหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็รุ่นพี่คนอื่นก็บอกเฮ้ยผมสนใจผมก็ลงด้วยลงด้วยพี่ลาเม่ก็บอกเออคนอื่นลงเยอะงั้นกูถอนถอนแล้วกันกูเหลือห้าแสนอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันก็เลยทำให้เหมือนกับมันไม่ได้ขายมันไม่ได้แบบถูก funding โดย ไอ โอ ไอ ซี เพียวๆแต่มันถูก funding โดยสมาชิกที่มาฟังกันนั่นแหละว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้น่าสนใจไหมน่าสนใจแล้วมันจะมันจะทำได้ไหมอ่ะพี่ลงด้วย valuation เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าถ้าสนใจเดี๋ยวเล่าให้ฟังโดยละเอียดนะครับมันก็จะมีวิถีของสตาร์ทอัพอยู่นะครับก็เลยกลายว่าสตาร์ทอัพมันก็เลยได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วเราก็เราก็วางแผนแล้วว่า สิบแปด เดือนนี้ใช้เงินไปเพื่ออะไรแล้วต้องทำให้ยอดมันโตยังไงให้คนใช้เยอะไหมหรือว่าให้มี Impact อะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือวิธีหลักๆของสตาร์ทอัพเลยก็คือต้องทำแบบนั้นให้ได้นะครับ <coughs> อยากถามไปเรื่องก่อนไหนกันไหม
หรือผู้ฟังจะเริ่มจากคือนี่พี่พี่เม่นเนี่ยก็ตั้งใจมาแชร์ประสบการณ์ก็คงจะมี
แชร์ประสบการณ์ก็เล่าสู่กันฟังนั่นแหละครับ
มีมีประสบการณ์แล้วข้อมูลอย่างอย่าง
ได้เลย
พี่เม่นส่งคำถามเหล่านี้มาเนี่ยผมมองแล้วก็เอ้ยน่าจะเป็นประเด็นที่ที่ถ้าเราเราเราอยู่ในวงห่างๆไม่เข้าไปลึกจริงๆอ่ะเราไม่มีคำตอบ
ครับ ครับ อืม อ๋อโอเค
กับคำถามเหล่านี้หรอกนะครับ
ครับอืม
ก็เลยถ้าถ้าวิทยากรเนี่ยได้แชร์คำตอบของคำถามเหล่านี้นะครับแต่อาจจะ
ได้เลย ได้
จากฟลอร์ก็ได้นะว่ามีคำถามอะไรหรือสนใจอะไรเป็นพิเศษนะครับเรา
อืม เนาะ
flexible นะครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มจากพวกนี้ก่อนนะครับจะมีอะไรคุยกันได้เลยนะครับมีเวลาพอสมควรเนาะสองสามชั่วโมงนะครับก็คือเนื่องจากพี่ทำทั้ง เอส เอ็ม อี ฟรีแลนซ์ แล้วก็ Enterprise นะครับมันก็จะเห็น ทั้งข้อจำกัดและทั้งจุดเด่นจุดเด่นของโปรเจกต์แต่ละสเกลนะครับต้องมองก่อนว่าสุดท้ายเวลาเราทำคอมพิวเตอร์จบไปเนี่ยแล้วอยากประกอบกิจการเนี่ยมันจะหนีไม่พ้นสองทางที่ต้องเลือกนะครับทางหนึ่งเรียกว่าโปรเจกต์คือรับจ้างทำนะครับรับจ้างผลิตโปรเจกต์มีมูลค่าตั้งแต่ไม่กี่พันกี่หมื่นจนถึงอาจจะเป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วแต่กับอีกทางหนึ่งคือ Product นะครับคือเราผลิตของของตัวเองนะครับแต่การจะผลิตเนี่ยบางทีต้องใช้คนต้องใช้เวลาใช้เงินถูกไหมคือ resource มาตรฐานเลยเพราะฉะนั้นกว่าเราจะผลิต product เสร็จก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็เลยอาจจะต้องขอเงินลงทุนไหมเอาเงินตัวเองลงไหมนะครับแล้วค่อยเอา product นี้ไปทดสอบตลาดนะครับถ้ามัน work ก็ขายนะครับในยุคก่อนๆเนี่ย loop พวกนี้มันทำได้ช้าในยุคที่มันยังไม่มีสตาร์ทอัพเนาะพอมันทำได้ช้าก็อาจจะต้องอ่ะเป็นเจ้าของมาลงทุนให้เป็นเงินส่วนตัวที่บ้านลงทุนสร้าง product ขึ้นมาอันนึงเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์เจ๋งๆซอฟต์แวร์บัญชีไหมซอฟต์แวร์อะไรที่ไปแก้ปัญหาคนนะนะโดยพื้นฐานคือเราต้องเอาไอ้พวกนี้ไปแก้ปัญหาคนให้ได้แก้ปัญหาไม่ได้เขาก็ไม่จ่ายตังค์หรอกใช่ไหมพอพอเราทำ product ขึ้นมาโอเคก็ไปเสนอขายมันไม่ work ก็เอามาปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานที่น้องจบไปจะต้องเจองานมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ product หรือโปรเจกต์นะครับ <coughs> ทีนี้ที่พี่บอกทำเว็บแอปขนาดใหญ่งบหลายล้านอันนี้ถือเป็นโปรเจกต์นะฮะคือถ้าเราไปรับโปรเจกต์คนอื่นมาเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเขาก็คงจะต้องมีขอบเขตงานให้เรานะครับว่าอยากจ้างทำอะไรอันนี้คือมาตรฐานถูกไหมคือถ้าเป็นธุรกิจอื่นมันเข้าใจง่ายมากเลยอยากจะจ้างน้องสร้างตึกเขาก็จะมีสเปคว่าอยากได้ตึกแบบไหนนะครับอยากจะซื้อ อยากจะจ้างทำอะไรอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึง product นะพูดถึงโปรเจกต์ใช่ไหมอยากจะจ้างทำสวน อยากจะจ้างทำนู่นทำนี่ มันก็จะต้องมี requirement บางอย่างเกิดขึ้นนะครับ requirement ไอ้พวกนี้ถ้าศัพท์เทคนิคมันก็เรียกว่า term of requirement ก็เป็น ที โอ อาร์ นะครับ ที โอ อาร์ เป็นมาตรฐานที่มันต้องออกมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ ซึ่งโปรเจกต์อื่น หรือธุรกิจแบบอื่นเนี่ย รู้สึกว่าอะไรอ่ะมันก็จะมีความจับต้องได้เยอะนะครับพอมันจับต้องได้เยอะเนี่ยเกิดทำตึกไปแล้วเอ้าผมไม่ชอบอะขอทุบหน่อยนะครับมันก็จะมีการต่อรองได้ทันทีว่าเฮ้ยทุบตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเท่านี้เอาตรงนี้มาเพิ่มมีค่าใช้จ่ายเท่านี้นะครับแต่โปรเจกต์ดิจิตอลของพวกเรานะครับเขียนซอฟต์แวร์โปรเจกต์เว็บโปรเจกต์แอปพวกนี้เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ค่อยได้นะครับพอลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ถูกใจอ่ะขอแก้หน่อยเออนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราจะเจอปัญหานี้บ่อยๆนะครับพอจบออกไปนะครับแก้อีกนิดเดียวไม่ได้หรอนะครับคือส่วนใหญ่มันก็คือนิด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 ทั้งนั้นแหละแต่พอมากองรวมกันเนี่ยบางทีเราประเมินไม่ถูกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คงพอได้แหละใส่คนเข้าไปอีกหน่อยใส่เงินเข้าไปอีกหน่อยอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายมันอาจจะบานปลายมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าทุกคนก็ต้องหาทางสร้าง ที โอ อาร์ ที่ที่มันคุยกันรู้เรื่องนะครับทีนี้พอเว็บมันขนาดใหญ่มากแอปมันขนาดใหญ่มากเนี่ย ที โอ อาร์ พวกนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องเอาไว้ตรวจงานกันถ้าเกิดเป็นเว็บขนาดเล็กนะครับหรือเป็น เอส เอ็ม อี บางทีผมเจ้าของก็บอกว่าเออเนี่ยผมอยากทำเว็บขายของของผมจังเลยอ่าไม่ต้องยากเนี่ยเอาของใส่เข้าไปผมอยากทำได้อย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้พอทำจริงเจ้าของก็อาจจะเปลี่ยนเฮ้ยไม่เอาละเออมีห้าเมนูขอเปลี่ยนเป็นหกเมนูขอเพิ่มไอ้นี่เพิ่มอีกหน่อยอ่าผมเพิ่มตังค์ให้นะหรือไม่เพิ่มตังค์นะแต่ว่าขอขอละกันช่วยกันอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันไม่ได้อยู่ใน ที โอ อาร์ นะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าขอเพิ่มเข้ามาซึ่งถ้าเป็นโปรเจกต์ขนาดเล็กมันก็จะอาจจะต่อรองกันโอเคผมเพิ่มอันนี้ให้ก็ได้แต่พอผมลดตรงนี้หน่อยนึงนะหรือขอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนึงนะครับซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของธุรกิจดิจิตอลเลยเป็นธรรมชาติของธุรกิจ programming คือสุดท้ายเราอะตอบยากคือเรานึกว่าเราจะเห็นแบบนู้นในปลายทางนะครับแต่ว่าจริงๆพอเราทำเสร็จลูกค้าใช้คนแรกเฮ้ยไม่ใช่ ยังลูกค้ายังไม่ต้องใช้แค่เราใช้เองอะมันอาจจะแบบเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่คิดไว้มันไม่มันไม่ตอบโจทย์มันต้องปรับนู่นปรับนี่ขึ้นมานะครับกระบวนการปรับพวกนี้ถ้าเป็นบริษัทขนาดเล็กคือหนึ่งต่อรองง่ายกว่านะครับแล้วก็ แล้วก็มีการหยวนหยวนก็คือมันไม่ได้มีคนตรวจสอบอะไรมากนะครับก็อาจจะมีคนดูแลโปรเจกต์สักสี่ห้าคนอะไรเงี้ยเขาก็โอเคอ่ะงั้นหยวนกันไปจบจ่ายตังค์โปรเจกต์จบแล้วก็ลุยกันไปถ้าเกิดอยากจะแก้ก็ไปต่อเขาเรียกว่าเฟสสองเฟสสามนะครับก็คือต่อในในขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามคือมาจ้างงานกันใหม่นะครับเป็นทำงานต่อเนื่องไป อันนี้จบในขนาดเล็กนะครับแต่พอเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ไม่ใช่ มาตรฐานคือต้องมีคนร่าง ที โอ อาร์ ขึ้นมาก่อนนะครับ ที โอ อาร์ ก็คือเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยสุดละสุดท้ายแล้วเว็บที่ องค์กรอยากจะทำแอปขนาด แอปขององค์กรเนี่ยอยากจะทำจะต้องมีอะไรบ้างนะครับก็ list มาสิบข้อยี่สิบข้อร้อยข้อสองร้อยข้อแล้วแต่นะครับซึ่งพอมัน list ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นกระบวนการจ้างงานนะครับไอ้ก้อนข้อ ที โอ อาร์ ก็จะมาบอกว่าเออบริษัทไหนอยากทำบ้างล่ะนะครับซึ่งในยุคนี้อาจจะต้องมา bid แข่งกันในระบบ เรียกว่าอะไรมา bid แข่งกันในเว็บอะไรเงี้ยมันจะได้โปร่งใสว่ากันเถอะนะครับก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนก็เลยต้องอิง ที โอ อาร์ เป็นหลัก ทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาเมื่อเราทำงานไปสักพัก ไอ้คนที่อยู่ในระบบก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผมขอเปลี่ยนนะครับ แต่ในคนที่เรามาจ้างงานในคือพี่ก็พูดในฐานะว่าเราคงเป็นคนรับจ้างหรือคนรับจ้างผลิตมากกว่าเนาะนะฮะ เราก็จะเจอปัญหาว่าอ้าวพี่มันไม่ตรงกับที่บอกไว้ตอนแรกเปลี่ยนให้ก็ได้ ทีนี้คำว่าก็ได้ปุ๊บมันก็โอเค ในระดับว่าผู้คนที่คุยงานกับเรานะครับเขาก็โอเคก็ลงไป พอถึงจุดหนึ่งเฟสหนึ่งว่าอ้าวต้องเบิกเงินงวดแรกเบิกเงินงวดที่สองมันก็จะต้องมีคนอื่นมาตรวจนะครับ คือยิ่งเป็นระบบใหญ่เท่าไหร่ไม่ไม่ต้องราชการก็ได้นะครับ แม้กระทั่งเอกชนที่เป็นองค์กรใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้คนมาจ้างเราตรวจเราเองทันทีนะครับเขาก็จะเอาคนอื่นมานะครับ จากแผนกอื่นบ้าง หรือว่าจากหน่วยงานอื่นบ้างมาตรวจนะครับ พอมาตรวจเขาก็ไม่รู้ว่าเราคุยอะไรกันไว้นะเขาก็ต้องตรวจตาม ที โอ อาร์ ใช่ไหมพอมันตรวจตามนั้นอ้าวนี่ไม่ตรงนี่ไม่ตรงนี่ทำไม่ได้นะครับ มันก็เลยกลายว่างั้นเราก็ต้องปรับให้ทั้ง ที โอ อาร์ ก็ตรงด้วย แล้วก็ให้ลูกค้า happy ด้วยนะครับ มันก็เลยจะเป็นข้อที่มันจะเกิดปัญหากันตลอดเวลา สุดท้ายว่าจะยึดอะไรนะครับ อันนี้พูดถึงระบบที่มันโปร่งใสด้วยนะ คือไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือแค่นี้มันก็จะมีความยากแล้ว เพราะว่ามันมีปาร์ตี้ที่คนทำไม่ได้เออคนเรียกอะไรนะคนทำไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะครับ คนที่เป็น end user อยากจะได้แบบนี้ แต่เขาไม่ได้เป็นคนซื้อนี่ไอคนซื้อที่มีอำนาจซื้อ แล้วต้องตรวจงานให้ผ่าน ก็ไม่ได้เป็นคนใช้จริง ก็เลยยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยว่า product นี้เสร็จแล้วเนี่ยออกมามันดีจริงหรือเปล่า รู้แค่ว่าทุกคนก็ตรวจไปตามเอกสารที่วางแผนไว้ตอนแรก ซึ่งไอ้ที่วางแผนไว้กว่าจะทำเสร็จมันอาจจะผ่านไปสองปี ลองนึกภาพสิ Facebook เนี่ยสองปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น Google สองปีที่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ในโปรเจกต์ที่เป็นอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรหรอกที่สองปีมันนานมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันมันเป็นสิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเราเรายึด ที โอ อาร์ ของสองปีที่แล้วเนี่ยพอมาเสร็จตอนนี้ปุ๊บมันก็ล้าสมัยไปแล้วนะครับ แล้วมันก็เลยกลายว่าโปรเจกต์นี้เอาไม่ work งั้นก็เขียน ที โอ อาร์ ใหม่ จ้างทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็จะเกิดเห็นว่า loop ของบริษัทขนาดใหญ่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันเลยมันเลยขยับตัวยากนะครับ เพราะฉะนั้นความยากของมันก็เลยกลายว่า ถ้าพี่รับนะ พี่ก็จะมีคนที่แบบต้องมานั่งไล่อ่าน ที โอ อาร์ แล้วก็วงข้อวงข้อวงข้อไว้นะครับ แล้วก็จะเกิดความสงสัยขึ้นมาไอ้ข้อแบบนี้มันใส่มาทำไมนะครับ พอเราสงสัยสักพักเนี่ยในแวดวงนี้มันก็จะรู้คำตอบไม่ยากว่าอ๋อ ที โอ อาร์ บางที่นะครับใช้คำว่าบางที่แล้วกันเนาะอันนี้เดี๋ยวลงอินเทอร์เน็ต <laughs> บางที่มันมีการล็อกสเปคกันไว้นะครับคำว่าล็อกสเปคก็คือเฮ้ยต้องใช้ฟีเจอร์แบบนี้ต้องทำอันนี้ได้ บริษัทต้องเปิดมาแล้วสิบปีต้องมีโดเมนเท่านี้ หรือว่าต้องทำกับราชการในวงเงินเท่านี้หรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันก็เป็นการสร้างมาตรฐานที่ดี หลายๆอย่างก็เป็นการล็อกว่าอ้าวคุณพูดสเปคนี้มานะมันเหลือบริษัทเดียวที่ทำได้ในประเทศไทยอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายว่าเฮ้ยบางทีครับเซ็นเซอร์หรือเปล่าเซ็นเซอร์หรือเปล่า
ครับ ก็คือพี่เม่นพูดถึงปัญหาอย่างในประเด็นเมื่อกี้นะครับก็คือถ้าถ้าเป็นโครงการขนาดเล็ก
อือฮึ
หรือรับจ้างทำเว็บขนาดเล็กปัญหาที่พบก็คือ
ครับ
change ของ requirement
change ใช่มันจะเยอะอืม
พอเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ถูกกำกับโดย ที โอ อาร์ปัญหาที่เห็นก็คือว่าผู้ตรวจไม่ใช่ผู้ใช้
ครับ ใช่
นะครับ ก็จะตรวจตามตัวหนังสือที่เป็น ที โอ อาร์
ครับ
เทคนิคประจำใจที่จะให้น้องๆไม่เจ็บ พี่เม่นพอที่จะบอกได้ไหมครับ
ไม่เจ็บก็คือต้องต้องไล่อ่าน ที โอ อาร์ ตั้งแต่แรกคือสุดท้ายเนี่ยถ้าเรารับอะไรที่เป็นเอกสารนะครับมันก็ยืนยันกันด้วยเอกสารถ้าเอกสารไม่ผ่านอย่าคิดว่าจะจบเออ ซึ่งส่วนใหญ่พี่จะเจอประเภทแบบว่าเฮ้ยช่วยหน่อยเนี่ยงานเนี้ยมันหาคนทำไม่ได้แล้วอ่าหรือว่าแบบเนี่ยเนี่ยอีกสองวันแล้วต้องส่งหรืออาจจะไม่ใช่อีกสองวันบางทีอาจจะแบบพรุ่งนี้แล้วต้องส่งเอกสารยื่นซองประมูลอ่าพรุ่งนี้แล้วจะต้องอันนี้ผ่านผ่านผ่านอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เยอะซึ่งอย่างเงี้ยพอเราทำมาสักพักเราก็จะรู้อ๋อคนที่เขาเคยชงกันไว้มันคงทะเลาะกันแล้วคงมีปัญหาไอ้คนนั้นมันไม่รับงานแล้วมันก็เลยต้องหาใครก็ไม่รู้เช่นแล้วก็มาลงที่เราอะไรเงี้ยก็มีนะครับแต่ถ้าไม่มองโลกในแง่ร้ายก็คือก็คือเขาอาจจะเขียนสเปคค่อนข้างยากแล้วก็แล้วมันก็หาคนทำยากจริงๆนะครับมันก็เลยมันก็เลยอาจจะต้องมาเจอเราจนได้หรืออาจจะต้องมาเจอคนเนี่ยเพื่อนๆเราที่ที่รู้จักกันว่าสุดท้ายมันแก้ปัญหาแบบนี้ได้แหละคือคนยิ่งแก้ปัญหายากมันก็ยิ่งมีน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ถามก็คือ ถ้าไม่อยากจะเจ็บตัวก็คือต้องไล่ ที โอ อาร์ อย่างละเอียดยิบนะครับแล้วก็ต้องดูว่ามันจะมีอะไรที่ไปตอบโจทย์ได้อะไรที่รู้สึกว่าสงสัยนิดเดียวเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนคนที่มาจ้างเราอ่ะบางทีมันจะเป็นคนที่แบบเขาไม่ได้เป็นคนตรวจจริงจังอ่ะเขาแค่รู้สึกว่าอยากจะผลักดันโปรเจกต์ให้จบอ่าเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้ลง detail ของ ที โอ อาร์ ด้วยเขาก็เฮ้ยมันก็ไม่ยากหรอกก็ทำมาเหอะอ่าแต่ว่าสุดท้ายมันคือมันตรวจไม่ผ่านตรวจไม่ผ่านเราก็ไม่ได้ตังค์นะครับแล้วก็งานนอกจากไม่ได้ตังค์ก็โดนปรับด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยจะกลายเป็นสิ่งที่แบบ ในตอนนั้นในช่วงในช่วงประมาณที่พี่ทำบริษัทที่มันต้องรับงานแบบนี้เนี่ยก็จะมีน้องคนหนึ่งที่เรียกว่าไม่ใช่คนหนึ่งอ่ะสองสามคนเลยแหละก็คือทำหน้าที่อ่าน ที โอ อาร์ อย่างเดียวอ่านแล้วก็วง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 ไปเรื่อยๆเมื่อเจออะไรสักข้อสองข้อที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้พี่ตัดทิ้งเลยโปรเจกต์นี้อย่าไปยุ่งอะไรเงี้ยเพราะรู้แล้วว่าไปต่อรองเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่ไม่จบคนที่มาต่อรองกับเราเขาจะบอกว่าได้ไม่ยากหรอกเดี๋ยวให้ผ่านแต่สุดท้ายไอ้คนที่มาตรวจก็จะบอกว่ามันไม่ผ่านนะครับ ซึ่งมันก็เลยมีธรรมเนียมนะครับว่าเฮ้ย ที โอ อาร์ เนี่ยมันมักจะเขียนให้มันยากแล้วมันทำไม่ได้มันก็จะไปอยู่ที่ว่างั้นงั้นสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีคนต่อรองว่าเฮ้ยใครรู้จักกับใครฮะอันนี้พูดในฐานะว่าพี่เคยเจอมาส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ไม่รู้ว่าเป็นทั้งหมดหรือเปล่าแต่ส่วนหนึ่งที่พี่เคยเจอมาโปรเจกต์ที่เกินล้านหนึ่งเนี่ยใต้โต๊ะจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้ ฟังแล้วมันแย่มากเลยนะแต่ว่าอันนี้คือเจอมาเยอะมากจนแบบโอเคมันมันไม่รู้จะทำไงครับจนหลังๆคือพี่พี่ตัดสินใจไม่ยุ่งดีกว่าก็จบไปแต่ไอ้ตอนที่มันยังรู้สึกว่ามันอยู่ในมือแล้วมันต้องทำแล้วแล้วเซ็นไปแล้วแล้วถ้าไม่ทำไม่จบเนี่ยสัญญาของสัญญาขององค์กรใหญ่ๆภาครัฐหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะยากอยู่แล้วคือเขาปรับเราเราไม่มีสิทธิ์ปรับเขานะครับเขาจะบอกว่าถ้าเกิดเราส่งงานช้าอ่าเราจะโดนปรับวันละเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ถ้าเกิดเขาส่งข้อมูลมาให้เราช้ามันไม่มีอยู่ในสัญญานะครับถ้าเกิดเขาไม่ตัดสินใจเราส่งงานไปอีกสองเดือนค่อยตัดสินใจว่าเออชอบแต่ขอเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับสองเดือนผ่านไปมันไม่มีอยู่ในสัญญาเพราะนั้นคือเขาจะตัดสินใจเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้ฝ่าย พูดในฐานะที่เราก็เป็นคนรับงานมาแล้วเราก็เจอปัญหาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยเป็นธรรมเนียมว่าถ้าเกิดคุณไม่จ่ายใต้โต๊ะเกิดขึ้นโปรเจกต์ก็ไม่จบหรอกอะไรเงี้ยอันนี้พูดถึงแบบกรณีเลวร้ายนะครับแต่กรณีดีๆที่คนแบบพยายามจะ fight เนี่ยก็มีอยู่แต่คนเหล่านี้ก็จะเหนื่อยอีกเพราะว่าคนพยายามจะ fight เนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้เทคนิคขนาดนั้นนะครับรู้เทคนิคคงทำเองแล้วแหละ พอพยายามจะ fight ไม่รู้เทคนิคก็จะเจอปัญหาเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่างั้น ที โอ อาร์ เนี่ยมันก็จะถูกแอบแฝงซ่อนอะไรมาเต็มไปหมดเลยเออไอคนที่พยายามจะ fight ก็จะคุยกับเราว่าเอ้ยเนี่ยหนูชอบแล้วโอเคเนี่ยให้ผ่านแล้วเจ้านายก็ไม่ว่าแต่ ที โอ อาร์ มันไม่ได้ พอไม่ได้ปุ๊บสุดท้ายคนที่มาตรวจ ก็บอกว่าไม่ผ่านอะไรเงี้ยซึ่งคนที่มาตรวจถ้าเป็นคนดีเขาก็ไม่ผ่านด้วยความบริสุทธิ์ใจและช่วยหาทางแก้ ถ้าเป็นคนไม่ดีอีกเขาก็จะแบบว่าอ่างั้นไม่ผ่านเพราะฉะนั้นคุณก็เอาใต้โต๊ะมาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีกระบวนการแบบเยอะมาก ซึ่งพอบอกว่าค่าเฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเลวร้ายมากเลยนะ คือธุรกิจอื่นมันยังไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ธุรกิจนี้ถ้าเกิดไปไล่ดู ที โอ อาร์ เก่าๆของของโปรเจกต์รัฐบาลเนี่ย เว็บในยุคก่อนเนี่ยห้าล้านห้าล้านนี่เป็นเรื่องปกติ แต่มันมาพร้อมกับอะไรพร้อมกับสเปคเซิร์ฟเวอร์เทพนะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถ้าไปดูตาม ที โอ อาร์ คุณต้องซื้อสเปคนี้สเปคนี้รองรับคนพร้อมกันได้หนึ่งแสนคนอะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็จะตกออกมาแค่เซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวก็อาจจะสามล้านอะไรเงี้ย สุดท้ายเอามาเหลือโปรเจกต์ที่เป็นเว็บจริงๆอาจจะไม่กี่หมื่นอ่ามันก็มันก็ make sense นะนะแต่ว่าโปรเจกต์มันถูกชงให้มันดูใหญ่เวอร์ๆไปอะไรเงี้ยมีเยอะมีเยอะนะครับ แล้วก็หลังๆก็ยังดีที่ว่าภาครัฐเองก็เห็นปัญหานี้ก็เลยบอกว่าเอางั้นมันเป็น cloud ภาครัฐละกัน คือคุณอย่ามา host เองอย่ามาทำเซิร์ฟเวอร์เองเพอเจอร์นะครับคนเข้าวันหนึ่งแม่งร้อยคนมาทำเซิร์ฟเวอร์แบบโอ้โหรองรับแสนคนพร้อมกันอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยแบบมันก็ไม่ค่อย make sense ภาครัฐก็เลยมีโปรเจกต์ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ hosting มาใช้ของ cloud ภาครัฐละกัน มันก็ในแง่นี้ก็ดีขึ้นสเปคของเว็บหลังๆ ที่เกิดขึ้นมาก็เลยจะไม่ค่อยมีมีมาหัวเรื่องเรื่องสเปคเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่นะครับ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนนะคือเอ่อลูกค้าก็เลือก
อือ
vendor นะครับในมุมหนึ่งก็คือ
ใช่ vendor คือคนรับจ้างทำนะครับ
อ่าคนรับจ้างทำเราในฐานะ vendor เนี่ยมาทำงานไปจุดหนึ่ง ต้องเลือกลูกค้า
อ่า
นะครับ อ่าคือคือโดยเฉพาะโปรเจกต์ราชการ นะ
เอ๊ะเดี๋ยวเป็นอาจารย์ไม่ใช่เหรอครับ
อ่าอ่า
อยู่ในหน่วยงานราชการครับ
นี่นี่นี่ฟังมาจากพี่เมธ <laughs> เดี๋ยวต้องตัดทิ้งหรือเปล่านะตรงนี้นะครับคือคือประเด็นคือเราเราดูลูกค้าก็แล้วกันเราอาจจะเปลี่ยน
ไม่ต้องตัดคุยได้คุยได้ อืม
วิถีของมันไม่ได้แต่แต่ลูกค้าในในวงการมันจะมีเกรดของมันอยู่เหมือนกันไม่ใช่มีแค่เกรด
อืม ครับ
vendor นะลูกค้าก็มีเกรด A B C นี่แหละนะครับอันนี้เดี๋ยวใคร
ใช่ใช่ อันนี้ก็ตลกดีก็ก็ยัง้มี
ต อง